หนาวก็บ่เป็นตาอยู่ ร้อนก็บ่เป็นตาอยู่ เออ เฮารักษาร่างกายนี่ให้มันพออยู่ เฮาฮักมัน เฮาดูแลมัน พามันกินข้าว มันหิวก็พามันกิน มันอยากหยังอยากนั่นอยากนี่ก็พามันไปกิน เออ มันเหม็นก็ชำระให้มัน ชำระออกให้มัน พามันไปอาบน้ำ ถูสบู่ให้มัน แปรงฟันให้มัน สระผมให้มัน เออ ได้มื้อเดียว เหม็นคือเก่า ต้องชำระซักฟอกอยู่ตลอดเวลา เออ บัดนี้มันฮักเฮาบ่บัดนี้ คือมีแต่เฮาฮักมัน จักมันฮักบ่ฮักล่ะ เดี๋ยวก็ปวดขา เดี๋ยวก็ปวดหัว เดี๋ยวก็เป็นไข้ เป็นหนาวอยู่จั่งซั้น เดี๋ยวก็มันเฒ่า เดี๋ยวก็ว่าเฒ่า เออ มันเฒ่าก็พยายามเฮ็ดให้มันหนุ่ม มันเฒ่าก็บ่อยากให้มันเฒ่า อยากให้มันหนุ่ม อยากให้มันคงสภาพเดิม เป็นหนุ่มเป็นสาว บ่อยากให้มันเจ็บ บ่อยากให้มันปวด บ่อยากให้ปานใดมันก็เป็นคือเก่า มันก็ปวดคือเก่า มันเป็นไปตามสภาพสังขาร เป็นไปตามธรรมชาติ ดังนั้นแล้วเฮามีร่างกาย อ่ะ มีร่างกาย เราก็รักษา รักษาร่างกาย รักษาธาตุขันธ์ไปตามสภาพ มันไข้ก็หายาให้มันกิน มันเหม็นก็ชำระล้างออกให้มัน จั่งซั้น อันนี้ในส่วนของกาย ในการดูแลรักษาธาตุขันธ์ ในการดูแลรักษาร่างกาย อ่า แต่ภายในจิตใจอีกอย่างหนึ่ง อีกอย่างหนึ่ง ภายในจิตใจ เพิ่นว่าจิตเป็นนายกายเป็นบ่าว จิตเป็นผู้สั่ง อ่า เหมือนร่างกายเรานี่เป็นรถ อ่า แต่ว่าเราเป็นผู้ขับรถ อ่า เราต้องควบคุมมันได้ว่าจะให้มันเดินทางไปทางไหน ไปในทิศทางไหน เลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวา หรือว่าตรง ถ้าเราขาดสติ ขาดปัญญา ขาดการพิจารณา อ่า รถนั่นก็สิพาเฮาลงคลอง พาลงเหวไปแล้ว เราอย่าให้กายของเรา เป็นภัยเข้าไปในจิตใจ อย่างเช่น โอ้ย เฮาคือบ่งามแท้ เฮาคือบ่หล่อแท้ ไปหาศัลยกรรม ดิ้นรนขนขวายหาเป็นทุกข์เป็นร้อนไป อ่า หรือว่าอยากนั่นอยากนี่ก็พามันไปกิน พามันไปหาแนวแซ่บๆ ทั้งที่ว่าเงินในกระเป๋ามีอยู่ซาวบาทจั่งซี้นะ เงินก็บ่หลาย แต่ว่าอยากแนวแซ่บๆ อยากแนวถูกปากถูกใจ เอ่อ ก็พามันไป ทั้งที่ความเป็นจริงแล้ว เฮากินเข้าไป มัน มันแซ่บอยู่ไสเอา มันแซ่บอยู่นี่ แซ่บอยู่ปลายลิ้นเฮานี่ อ่า แซ่บแค่อยู่ อยู่ปลายลิ้น หลังจากหันลงไปก็ไปลำไส้ ลงไป ลงไป ลงไปก็ถ่ายเทออกมา เอ่อ เป็นอุจจาระ เอ่อ เป็นของปฏิกูลโสโครก มีหยังก็กิน จั่งซี้นะ หมายถึงว่าทำให้เราเดือดร้อน เราไม่มีทรัพย์ ไม่มีเงิน ไม่มีทอง แต่ว่าร่างกายเรานี่มันอยาก ไปทำตามใจ ทำตามปาก แล้วก็มาเดือดร้อนตัวเอง คือบ่รวยนำเขาจักเทื่อ คือบ่มีเงินนำเขาจักเทื่อ นี่แหละ ดังนั้นจิตนี่ต้องเป็นนาย ให้กายเป็นบ่าว จิตเป็นผู้ควบคุมทุกอย่าง กายจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ มันจะเจ็บจะปวดจะไข้ ก็ไม่ต้องไปวิตก ไม่ต้องไปกังวล มันเป็นอย่างนั้น ก็ปล่อยให้มันเป็นไป เรามีหน้าที่ดูแลรักษามัน ก็ดูแลรักษามัน เท่าที่เราทำได้ ถ้ามันจะเป็นอย่างไรไป ก็ปล่อยไปตามสภาพของมัน เราดูแลดีแล้ว เราไม่สามารถที่จะทำให้มันกลับคืนมาได้ ถ้ามันแก่ก็ยอมรับตามสภาพความเป็นจริงว่ามันแก่ ถ้ามันไม่งามก็ยอมรับตามความเป็นจริงว่ามันไม่งาม อยู่อย่างนี้เราไม่ฝืนสภาพความจริง มันจะเป็นสุข มันจะพออยู่